สวัสดีค่ะพบกับช่องอันดาคลิปขับอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะพี่อันดานะคะมาคนเดียว คือ โอ้โห มีอะไรจะบอกค่ะมีอะไรทุกจะให้ทุกคนรู้ด้วยค่ะ ทุกคนรู้อะไรหรือเปล่า ใครรู้บ้างเอ่ยว่าพี่อันดากับพี่เจ้ากรอนเป็นเพื่อนกัน รู้จักพี่เจ้ากรอนไหมเอ่ย YouTube เขาชื่อว่าเจ้ากรอนคิดขับนะคะ ถ้าเป็น เอ่อเพื่อนคู่แฝดกันค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เสื้อก็สีเดียวกันเลยเนี่ย เสื้อสีชมพูเหมือนกันนะคะ แล้วก็เกงสีเทาเหมือนกันนะเป็นคนละแบบกันเนาะ คือ มาบ้านไหน แล้วก็ <coughs> คือ คือพี่อันดากับพี่เจ้ากรนะคะเคยนอนบ้านด้วย นอนพี่เจ้ากรเคยมานอนบ้านพี่อันดาตอนเด็กๆพี่อันดาเคยเป็นนอนบ้านพี่เจ้ากรตอนโตจะ คือตอนแบบ คือมันแบบคือแบบ ถ้าแกล้งกันก็แค่แบบ ถ้าโกรธกันก็คือแบบ มันเดียวหายโกรธเลยอะเออเนาะหรือเขาหรือถ้าโกรธกันอะพี่จุกรก็จะมาง้อพี่ดาก็จะง้อคืนแล้วก็ จะมารักกันอ่ะเราไม่เคยทิ้งกันเลยไปไหนนะก็ต้องบอกกันเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอสั้นๆกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยววันไหนของมาจะให้ดูของด้วยอีก อี พี นะ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วอันนี้เริ่มจาก อี พี ที่หนึ่งก่อนเนาะโอเคค่ะวันนี้นะคะก็ขอ bye bye นะคะ